สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ชอบหอยด้วยกันนะครับ นี่คือฟาร์มหอยของบ่าวญ๊อนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า ฟาร์มหอยของบ่าวญ๊อ ไปถึงไหนแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบ่ออนุบาลนะครับซึ่งมัน โดนฝนลงมามันน็อกน้ำนะครับก็รู้สึกว่าตัวอ่อนตายไปเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อของพ่อแม่พันธุ์นะครับกำลังกินอาหารอยู่นะครับ บ่อของพ่อแม่พันธุ์นะครับ อันนี้คือบ่อของสนิม ยังไม่ออกมาครับยังอยู่ใน นะครับ เขายังแอบอยู่นะครับยังไม่ออกมายังไม่มืดนะครับ อันนี้ก็เป็นเนี่ยเขากำลังจะออกมาเหมือนกันเขาแอบอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นของ บ่อสีทองนะครับอันนี้คือสีทองล้วนๆนะครับ สีทองล้วนๆนะครับให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งมัลเบอรี่นะครับแล้วก็ใบ มะละกอนะครับต้นกล้วย ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็กำลังจะออกมานะครับ กำลังจะออกมากินกัน นะครับเนี่ยเขากำลังกินอยู่พอดี อันนี้ก็เป็นบ่อลูกนะครับ บ่อลูก ก็ให้อาหารไปแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือบ่อลูก นะครับ รู้สึกว่าขึ้นมากินดีมากวันนี้นะครับบรรยากาศได้เลยนะครับแดดร่มลมตก นะครับก็ขึ้นมาประมาณนี้อันนี้คือบ่อนี้นะครับ นี่เป็นบ่อของพี่เมื่อกี้เนี่ยนะครับ โตขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็กำลังกินเหมือนกันนะครับ ขึ้นมามุมนั้นแล้วก็มุมนั้น นะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆครับ เขาก็กำลังกินอยู่นะครับ เนี่ยนี่ก็กำลังกินอยู่เหมือนกัน เบลอๆนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เหมือนกัน กำลังกินกันอยู่อย่างอร่อยนะครับ มีแหนด้วยมี ต้นของ มัลเบอรี่ด้วยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ โดยภาพรวมนะครับอันนี้ก็ขึ้นมานะครับ บ่อนี้ก็ขึ้นมาเหมือนกันครับ กำลังกินอย่างอร่อยอร่อย นะครับ ดูบ่อสุดท้ายนะครับ บ่อสุดท้ายนี่ก็ขึ้นมากินเหมือนกันนะครับ เต็มเลยนะครับ วันที่ 16 นะครับ เดือน 7 นะครับ พ.ศ. 2565 แล้วเดี๋ยวอีกฝั่งนี้ ก็กำลังขึ้นมานะครับ น้องหอยกำลังขึ้นมา อันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นตัวไข่ชุดแรกเลยที่ทำเกี่ยวกับหอยนะครับนี่ก็เป็นบ่อนี้เลยแหละ ลูกแรกๆเลยนะครับ ที่ฟักตัวอ่อนออกมา เขาก็โตแล้วนะครับ พร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตให้ดูนะครับ โอเคนะครับ แล้วไว้วันใหม่เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูใหม่นะครับทุกคน ครับผมสวัสดีครับ